กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้รีวิวนะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับมากับรถหนึ่งคันที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะฮะเป็นรถ Harley Davidson Street Glide CVO นะครับเป็นปี 2020 เลยนะฮะตัว CVO นี้ย่อมาจากคำว่า Custom Vehicle Operation หรือแปลตรงๆตามตัวคือตัดแต่ง เครื่องยนต์มาจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับสำหรับ 117 CI ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือบอกถึงพิกัดของ CC ลูกสูบนะฮะก็คือประมาณ 1,900 cc นะครับ สีแดงๆที่ซ่อนอยู่ใต้เครื่องนั้นคือบ่งบอกถึงความแรงของตัวรถนะฮะที่ให้รู้ว่ารถคันนี้แม่งไม่ธรรมดานะครับมีความแรงซ่อนอยู่แถมมีระบบเครื่องเสียงนะครับ ลำโพงรวมจีรวมซับประมาณ10 ดอกครับครึ่งถ้าเปิดมิดเปิดแรงๆนี่ได้ยินไกลพอสมควรนี่ครับแล้วก็มีกระเป๋าหลังนะครับซึ่งมีซับวูเฟอร์ด้านหนึ่งรู้สึกจะเป็นด้านซ้ายนะฮะอีกสองด้านก็เป็นลำโพงปกติแต่ว่าด้านซ้ายจะหนักกว่าด้าน ขวานะครับไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าผู้ผิดยังไงขออภัยไว้ที่นี้นะครับ แต่รถคันนี้นะครับก็จะมีห้อยเสีย อันนี้ผมตอนแรกก็ตกใจว่าเขาคงซื้อเปลี่ยนมาเลยให้มาอย่างนี้เลยนะครับสำหรับรถที่ออกมาใหม่ๆก็จะได้อย่างนี้มาเรียบร้อยทุกคันนะครับกับกระเป๋านะ คันนี้ชอบตรงที่ two-tone ของเขาสวยงามนี่นะไม่เยอะนะครับดูไม่เบื่อนะครับสี two-tone เป็นเทาอ่อนกับเทาเข้มนะครับแล้วก็ในส่วนของสีที่ตัดกันแบบ สวยงามอะนะโอเคสำหรับ CVO รู้อยู่แล้วขับไปไหนใครก็เหลียวนะฮะยิ่งสาวเหลียวยิ่งรถสวยนี่ยิ่งมีแต่คนดูนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาเคลือบแก้วร้านเราไม่ใช่คันที่1นะฮะของ ครอบครัวฮาร์เลย์นะครับสำหรับฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ยได้รับคำแนะนำมาจากหลายๆที่นะครับคันนี้ก็มาจากเพื่อนคุณของคุณพี่แก้วนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับพี่แก้วก็ได้แนะนำมาจากร้านโฮมไทยนะครับซึ่งร้านโฮมไทยเนี่ยก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มต้นของการเคลือบแก้วรถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เลยนะครับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับให้ความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถอด อุปกรณ์ การเข็นรถการตั้งรถหรือแม้กระทั่งการสตาร์ทรถก็ตามในบางคันเนี่ย ไม่สตาร์ทไม่ติดแต่เขามี trick แต่ถึงแม้ยังไงถ้ามีปัญหาอะไรกับเกี่ยวกับตัวรถนะครับอย่างที่บอกว่าถ้ารถที่ต้องการการดูแลนะครับนอกจากในเรื่องของตัวสีรถแล้วเนี่ยเรายังมีนะครับทีมงานโฮมไทยซึ่งเป็นร้านที่ให้เป็นร้านผู้ชำนาญนะครับผู้ชำนาญการพิเศษจริงๆกับเกี่ยวกับเรื่อง Harley Davidson โดยเฉพาะนะครับจะปรับแต่งจะทำเดิมนะฮะจะซ่อมจะแซมจะเปลี่ยนอะไหล่จะเคลมประกันนะครับที่นี่ทำได้หมดนะฮะก็ถ้าอยากจะรู้จักครอบครัวนะ Harley Davidson นะครับ ฮาร์เลย์ ต้องมี ผู้ช่วยหรือว่าช่างเทคนิคเอาไว้บ้างนะครับสำหรับอันนี้ผมแนะนำโฮมไทยเลยนะครับมีทุกอย่างให้ท่านเลือกสรรยิ่งกว่าโรบินสันในสมัยก่อนอีกนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นสิ่งแรกที่ควรทำคือการดูแลรักษาเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการล้างการเคลือบสีการเคลือบแก้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับนั่งดูนั่งฟังกันมาตั้งแต่เริ่มจนจบอย่างนี้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของรถด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับมาเลือกร้านเรานะฮะ RPM Auto Detailing เป็นผู้เคลือบแก้วรถของท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ